ผ้าไทยผ้าถิ่นใส่แล้วสนุกใส่แล้วสวยงาม เป็นมรดกวัฒนธรรมที่ล้ำค่าของชายแดนใต้หรือเป็นสมบัติของประเทศ ผ้าจวนตานีก็จะเป็นมรดกทางวัฒนธรรม เป็นเรื่องของภูมิปัญญาที่บรรพบุรุษได้สั่งสมมาให้จนถึงปัจจุบัน ศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบหก เนี่ยมีพ่อค้ามุสลิมนำเอาเส้นไหมมา มีเรื่องของการนำไหมจากเส้นทางซิลโรด เส้นทางการค้าสายไหมในสุวรรณภูมิเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าทางแถบนี้นะคะ ชวามาลายู รวมทั้งปัตตานีเนี่ยก็เป็นอาณาจักรโบราณที่มีความรุ่งเรืองมาก่อน ทางนี้ก็มีการทอผ้า นักวิจัยก่อนหน้านี้จะบอกว่ามีพ่อค้าคุชราชชาวอินเดียเนี่ยประมาณศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ที่มีการนำเอาเส้นไหมมาขายทางชายแดนใต้แล้วเราก็เริ่มรู้จักในเรื่องของการใช้เส้นไหม ในการทอผ้าจวนตานี จวนเนี่ยมาจากคำว่าจูวา จูวาก็คือร่องจูวาหรือหรือจวนตานี อีกชื่อหนึ่งเราก็จะเรียกว่าผ้าลีมาที่แปลว่าห้าก็จะมีห้าสีห้าลายที่อยู่ในผืนเดียวกัน แล้วก็ที่มาอีกอันหนึ่งก็คือว่าลิมาหรือลิมอที่แปลว่าสีส้มหรือสีแดง เพราะเราจะเจอว่ามันมีขั้นด้วยหัวผ้าสีแดงที่ตัดกัน ลักษณะของผ้าเราก็จะเห็นว่าเป็นผ้าทอมีลักษณะของอีกัตอีกัตก็คือมัดหมี่ ลักษณะของผ้าเนี่ยเราจะแบ่งกลุ่มได้ประมาณห้ากลุ่มที่เราพบก็คือกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มปลายกัตซึ่งเป็นผ้าคล้ายๆผ้าขาวม้าปัจจุบันหรือผ้าตาหมากรุกในแบบที่สองก็จะเป็นแบบอูกะหรือถ้าเป็นภาษาไทยนะคะก็จะเรียกว่าเป็นผ้าลายตะข่ายก้านแย่ง แบบที่สามเขาจะเรียกว่าบินตังก็จะเป็นลายดาวนะคะดาวกระจายเป็นลายดอกไม้เช่นลายชบาและมีแบบจั่วเป็นร่องนะคะก็คือตามชื่อเลยจวนตานีแต่อันนี้คือเป็นร่องเป็นริ้วอันนี้ก็จะเรียกว่าลายจั่วอีกแบบหนึ่งอะนะคะเขาก็จะเรียกว่าแบบลายอายัดแต่ผ้านี้หายากมากเพราะว่าอันนี้ก็คือว่าจะเป็นผ้าแบบจวนตานีแบบที่ใช้ในการคลุมศพ ส่วนลักษณะของผ้าลักษณะอัตลักษณ์พิเศษของผ้าก็คือว่าในส่วนตรงนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นลายท้องผ้าแล้วก็จะมีส่วนของหัวผ้าถ้าเป็นแบบโบราณนะคะโบราณแท้ๆก็คือจะต้องตัดด้วยสีแดงเพราะฉะนั้นจริงๆเอกลักษณ์ของจวนตานีต้องมีตรงนี้ค่ะเป็นร่องที่เป็นจูวาถ้าไม่มีร่องเราก็ถือว่าไม่ใช่ผ้าจวนตานี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนี่ยสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยเคยเสด็จลงไปแล้วก็ให้ทอส่งศูนย์ศิลปาชีพหลังจากนั้นมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะเราก็ลงไปชุมชนต้องการที่จะให้ลูกหลานกลับเข้ามาเพราะว่าที่เข้าไปตอนแรกนั้นนะคนออกนอกตำบลหมดเลย
ภาคภูมิใจมากเลยที่ท่านเสด็จมาและมาตั้งกลุ่มให้ แล้วก็ได้รื้อฟื้นการทอผ้าขึ้นมากับมือ
เราเรารู้ในเรื่องประวัติศาสตร์เรารู้ในเรื่องของรายละเอียดเรื่องผ้าเราก็หาชุมชนที่จะสามารถต่อยอดผ้าจวนตานีเนี่ยให้ให้กลับคืนมาเราเน้นเรื่องของการที่จะให้คนตื่นตัวเริ่มที่จะใช้กระบวนการในการพัฒนาเขาขึ้นมาโดยการที่ให้ความรู้ว่าผ้าจริงๆเป็นอย่างไรไปดูที่กาลันตันไปฝึกที่สุรินทร์เพราะว่ามันเป็นลักษณะผ้าคล้ายกันไปให้ความรู้ส่งเสริมด้านต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำโดยการขายออนไลน์ก่อน เราก็ขยายเอาผู้หญิงกลุ่มเปราะบางต่างๆที่อยู่รอบๆบ้านตรังเนี่ยเอามาฝึกมัดลายเพื่อมาให้กลุ่มก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยทำได้เร็วขึ้นเราไปเนี่ยเรามากกว่าเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมเราไปแล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ยเขามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเรามีการวัด เอส อาร์ โอ ไอ ซึ่งเป็นการวัดทางเศรษฐศาสตร์ว่าเราลงไปแล้วเนี่ยเขามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างไรจากเดิมรายได้เดือนละ สามพัน บาทจากการทอผ้าธรรมดาปัจจุบันรายได้มากกว่า สามหมื่น สำหรับบางคนที่เก่งๆ จากอดีตอ่ะเขาอาจจะกรีดยางหรือว่าทำนาเป็นอาชีพหลักแต่ปัจจุบันนี้บางคนเนี่ยไม่ต้องทำนาแล้วเพราะว่ารายได้จากการทอผ้าค่อนข้างสูงตอนนี้ถ้าลงไปที่บ้านตรังก็จะเห็นประชาชนแล้วก็บัณฑิตเนี่ยก็ทอผ้าขายได้แล้วนี่ถือว่าเป็นการต่อยอดแล้วก็ชุมชนเองต้องการที่จะให้ลูกหลานน่ะได้เรียนทำตรงนี้ค่ะเราก็ไปสนับสนุนในส่วนนี้ที่ทำให้เขาเข้มแข็งต่อ
แต่ก่อนนั้นครอบครัวของที่คนเที่ยวผ้าจะส่งลูกไปเรียนหนังสือสักครั้งนี่ลำบากมาก ไม่อยากจะให้ออกไปเรียนข้างนอกให้เรียนในหมู่บ้าน แต่พอหลังจากทอผ้ามีรายได้ ลูกก็ได้เรียนสูงๆได้ทำงาน ภูมิใจมากเลยค่ะ ได้สอนน้องๆไว้และก็ได้ทำผ้าทอนี่มาจากใจจริงค่ะ ได้อนุรักษ์ผ้าไว้ด้วย